อ๋อครับยาย
ไอ้ยอกปืด กูตามเจอเมื่อเรียน ในเอา ไอ้ปืดน้องใจหักเหรอ
เอาเฮ้ยไอ้น้อง มือวายยังเมื่อปล่อยเป็ดเกากลางตั้งละ
อีสังปล่อยเป็ดสังปีไอเกอหายกันไรมาข้าใครขี้แล้วข้าขี้กำก้อยปีไอหายกว่าอะไรก็หมูข้าปั่นก้าหาปีดังขึ้นนั่นแหละหัว
พี่ป๊อด ก็นำจ้าพี่ไอ อันวางมาหาเอาเงินขึ้นวางอ่ะ ก่อนไหนอ่ะพี่ไอ อันไรเงินเหลือกวาง
ก็ว่าเต็มใจโย
ใจเออ
ก็พี่น้องไม่ในตายเพื่อไรเลือนไปเย้า ก็การไรเงินกว่าในตั้มไปถึงวง เดี๋ยวคือใจอ่ะ
มาเฮ็ดสังลาตะกา มันเป็นพี่น้องตะกาเขาว่า
อ๋อค่ะ
อืม ทบก็เลี้ยว หลอกก็ปีเกี้ยงเขาตั้งคืนอะไร ให้ปีเจอ สู่เตไลห้องวิ่งเห็นเขาเมื่ออีเฮือนจอมเห็นนะ อ้าว ลาตั้งมือเฮือนปั่นเขาให้ป่องลีลีนะ
บ่ออกกว่านะว่าเรา ยักก็ตั้งใส่ ข้ามโคเพียเนตั้งเพไม้สองไผ่กว่ามือ ตีนาเกี่ยวเตมีเสียงตั้งขาย ยักเข้ากับกำเหลียวนะ อย่าไปป่วนหมายเฮือนหนึ่งหนึ่งสี่อ่ะ
นั่นมันเฮือนก่อมใจ
เออเจ๊เจ๊ว่า
โอ้ไอ้ยอก อาลูมามาพันเกา
ฮัลโหลผู้หมายค่ะข้าใครจอยอินเนาะ
อ๋อค่ะมีลองสังขายยิ่งเสียง
ก้อยกาเต็มเลยลาใจซื้อค่ะนะ
อ๋อแล้วกึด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 กันนะกึดกันนะกึดกันนะพี่กึดกันนะ เฮ้ย หายหาย กาขาขึ้นไปดินไหนอ่ะโอ้ก่อยกี้เอากาหายมันกว่าแล้วก็มู ขำไรเปียดเต้ๆค่ะนะซอกาขามันตกตอนน้ำเปียดเต้อ
ห้อมเลยว่าสูเปียนเก่าก้อยก็ว่าอยู่อยู่สูเตเก่าก้นมางากโลดจังไหนไร เฮ็ดจังไรเลยนะ สูเก่าใบก้ามาหนีก่อนว่าเป็นก้าสูเต อย่าสูก้อยมาเอากว่า
ไอ้น้อง จ่องขายกองเออ
ขายเดี๋ยวจึงหือ เอาซาหลีห้าจ้างยาม
เอาจ้าหลีมา
เอากองปอดหากองยาว
ปอดก็ไล่
สร้างแก๊สหาสร้างลม
สร้างลม
เอาหมักเครือใส่เมียก
เสือเมียก
ลำเลิมห้าลำยู
ลำโยโย่
ไปกำ
เออ เฮ้ย
หมด
อามก็จึงหลับนั้น
หมดกูเมียว
ไอ้ปอกไอ้เมื่อเดี๋ยวถามอย่างเป็นเตียนว่าในมันซุ่มข้าวยามันป่องเจ้า
ก้อยมี ซอมือจงแต่เอาเอาหือ
เอามา
เอาเป็นเล็ก
มันเดี๋ยวเป็นเล็กเป็นลากอย่างเมื่อมาแค่กันในก็ได้เลือกเอาห้องก้อยก็รู้เอาน้ำกินมาปะ
เอาเอาน้ำ
น้ำยังก็เลยผุยตู้เย็นเอาง่ายสองก็เอามาน้ำส้มน้ำบานเอามาสิเชง
เพราะมันมีน้ำส้ม
ก็น้ำยังก็เลยเอามาละ อร่อย
ไม่สุงค่ะโรงแรมทาราซุมบุรีค่ะ
อ๋อย้อนหมายแฝกส่งได้กินหนึ่งค่ะ
และอยู่ค่ะ
สูงใหญ่ยอบค่ะ
ยัยยอบเออเยาใจเสือเก่าคู่หันที่ไหลมานุ่งหล่ะในจังไหนไหน
ถึงเขายามเขาซอกในเฮือนเอาค่ะ เขากว่ายอบก้นให้กันนะเขาผู้หมาย ยิงจริงผู้ป้องกันเยอะ
ผู้หมายส่งลิกปันคาเย้าฮ่า
อ๋อกำได้ส่งปันเอาค่ะ
คาดำบันไลฮับรู้ลืมเอาคาเย้า
อำไปลืมค่ะ
กันโตขนาดใจเสือเอ่อเมียคาให้กับส่งปันเขาของเขาว่าไหน
อำเป็นสังค่ะ